สวัสดีครับผู้ชมนะครับของช่องเรานะครับ วันนี้นะครับมาตามนัดแล้วนะครับ ก็หลังจากที่มีสูตรกาแฟต่างๆนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวของตัว espresso เย็นนะครับ แต่ที่ร้านของเรานะครับจะใช้ชื่อว่าเอสเย็น Thai style นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ สูตรนี้นะครับแจกฟรีเลยนะครับ เป็นสูตรที่ทำสำหรับแก้ว สิบสี่ ออนนะครับผม แก้วที่จะทำวันนี้จะเป็นแบบหวานปกติอ่ะเป็นหวานน้อยหวานปกติอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าใช้อะไรกี่ปั๊มอะไรยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องมาเตรียมเบสของกาแฟก่อนนะครับ esyen Thai style นะครับ นมของเราจะใช้อยู่ที่กี่กรัมครับน้องโอ
หนึ่งร้อยสิบครับ
หนึ่งร้อยสิบนะครับ เป็นนมนมสดเนี่ยนะครับ แล้วก็เราจะใส่ตัวครีมของอโรมานะครับ ซึ่งครีมของอโรมาเนี่ยจะให้ texture กับ body นะครับของนมมีความข้นหนืดอร่อยนะครับ ใส่ไปกี่กรัมครับ
สิบกรัมครับ
ประมาณสิบกรัมเนาะ โอเค และนี้คือในส่วนของความหวานนะครับ ถ้าเป็นหวานน้อยเราจะใส่นมนมข้นหวานกี่ปั๊มครับ
สองปั๊มครับพี่
สองปั๊ม ถ้าหวานปกติจะเป็นสามปั๊ม
สามปั๊มครับ
อ่า พอเสร็จแล้วนะครับ ก็พักไว้นี้ก่อน แล้วทีนี้เราก็มาสกัดช็อตของตัวกาแฟนะครับ ซึ่งกาแฟที่เราใช้นะครับ จะเป็นกาแฟที่ออกเป็นคั่วกลางข้นเข้มเนาะของเราเนาะกาแฟเราใช้ ยี่สิบ กรัม in นะครับ แล้วก็เป็น สี่สิบ กรัม out นะครับ หรือ หนึ่งต่อสอง นั่นเองนะครับผมโอเค อันนี้คือขั้นตอนการเตรียมช็อตนะครับ สูตร esyen Thai style ของเราจะใส่ตัว Instant Coffee นะครับ อ่า เข้าไป หนึ่ง ช้อนชาแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะทำการสกัดกาแฟออกมานะครับ ซึ่งกาแฟที่เราจะสกัดนี่นะครับ เราต้องการเอากรัมเอาอยู่ สี่สิบ กรัมนะครับผม อ่าได้แล้วนะครับ ตัวกาแฟอยู่ที่ สี่สิบ กรัมนะครับ สี่สิบจุดห้า นะครับผม โอเค เราก็จะทำการเอาตัวกาแฟที่เราได้เนี่ยนะครับ เข้ามาผสมใน pitcher ของเราที่เตรียมไว้นะครับ คนก่อนเล็กน้อย โอเค พอผสมเสร็จก็คนนะครับ เพื่อให้ส่วนผสมของทั้งหมดนะฮะที่เราเตรียมไว้เข้ากันดี นะครับ แค่นี้ก็เป็นการ เสร็จแล้วเนาะในการเตรียมนะครับเอสเย็นนะครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปในแก้วแล้วก็เทใส่ได้เลย นะครับ เสร็จแล้วครับ หน้าตาก็ดู ง่ายๆนะครับ หน้าตาก็ดูกาแฟ กาแฟนมทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่ารสชาตินี่นะครับ บอกเลยว่าสูตรนี้นะครับ อร่อยมาก อร่อยไหมครับน้องโอ
อร่อยมากครับ
ขอบคุณน้องโอนะครับสำหรับการเป็นบาริสต้าเพื่อถ่ายคลิปให้พี่วันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ